ลองจินตนาการถึงสัตว์ประหลาดเหล็กกล้าขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรอาร์กติก สามารถยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพทำลายล้างโลกได้ภายในไม่กี่นาที นี่ไม่ใช่ฉากจากภาพยนตร์ไซไฟแต่มันคือของจริง นี่คือเรือดำน้ำ K แปดสิบสี่ Yekaterinburg หนึ่งในเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซีย เรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามเย็น เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์ของโลกตะวันตกมันเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเดลต้า ไอ วี ซึ่งเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์รุ่นที่พัฒนาขึ้นเพื่อการลอบโจมตี และป้องกันประเทศด้วยระบบขีปนาวุธพิสัยไกล K แปดสิบสี่ Yekaterinburg ถูกปล่อยลงน้ำครั้งแรกในเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือเซลแมชเมืองเซเวรอดวินส์ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเรือดำน้ำหลักของรัสเซียตัวเรือมีความยาวกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เมตร หรือเท่ากับสนามฟุตบอล สอง สนามวางเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ สอง เครื่องเพื่อขับเคลื่อนและสามารถลอยอยู่ใต้น้ำได้นานนับเดือนโดยไม่ต้องโผล่สู่ผิวน้ำ เมื่ออยู่ใต้น้ำเรือจะมีน้ำหนักถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ตัน หนักกว่าวาฬสีน้ำเงินถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ภารกิจหลักของเรือดำน้ำลำนี้คือการข่มขู่คู่แข่งทางยุทธศาสตร์ด้วยขีปนาวุธ อาร์ ยี่สิบเก้า อาร์ เอ็ม ชาทิลที่สามารถยิงได้ไกลกว่า แปดพัน กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบแยกเป้าหมายได้หลายหัวในแต่ละลูก ภายในตัวเรือคือโลกอีกใบ แคบมืดเย็นและเต็มไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ลูกเรือกว่า หนึ่งร้อย นายต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน พวกเขาผ่านการฝึกอย่างหนักทั้งทางร่างกายและจิตใจเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจภายใต้สภาพแวดล้อมที่เคร่งเครียดได้ตลอดเวลา และแม้ว่าจะเป็นเรือดำน้ำที่เงียบที่สุดลำหนึ่งในโลก แต่ K แปดสิบสี่ ก็ไม่ได้รอดพ้นจากสายตาสื่อโลกโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะในเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ท่าเรือโรยาโกโวใกล้เมืองเมอร์มันส์ ขณะอยู่ระหว่างซ่อมบำรุงบนอู่ลอย เกิดไฟไหม้ขึ้นจากนั่งร้านไม้รอบตัวเรือ ก่อนจะลุกลามไปยังชั้นยางกันเสียงภายนอกที่ติดอยู่บนตัวเรือ ไฟโหมอยู่นานหลายชั่วโมงจนต้องจมอู่แห้งลงใต้น้ำเพื่อดับไฟ ตอนแรกทางการรายงานว่าขีปนาวุธและหัวรบนิวเคลียร์ได้ถูกถอดออกก่อนการซ่อม แต่ในเวลาต่อมากลับมีรายงานหลุดออกมาว่า ขีปนาวุธอาจยังอยู่บนเรือหากไฟลุกลามถึงหัวรบหรือระบบควบคุมเตาปฏิกรณ์ ผลลัพธ์อาจกลายเป็นโศกนาฏกรรมระดับโลกได้เลยทีเดียว หลายคนคาดว่า Yekaterinburg จะต้องปลดประจำการหลังเหตุการณ์นี้ แต่รัสเซียกลับเลือกที่จะฟื้นฟูมันให้กลับมาใหม่อย่างสมศักดิ์ศรี ระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ เรือได้เข้าสู่กระบวนการซ่อมใหญ่และอัปเกรดระบบต่างๆที่อู่ต่อเรือซีเวตดอกกาจากนั้นจึงกลับเข้าสู่ประจำการในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบ สี่ ระบบสื่อสารระบบนำทางและระบบควบคุมขีปนาวุธถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ทำให้แม้เรือลำนี้จะมีอายุเกิน สามสิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงมีความสามารถทางยุทธศาสตร์ไม่แพ้เรือดำน้ำยุคใหม่ Yekaterinburg เป็นส่วนหนึ่งของกองเรือภาคเหนือของรัสเซีย ซึ่งประจำการในแถบอาร์กติกใต้ผืนน้ำแข็งที่หนาแน่น ยากต่อการตรวจจับและด้วยภารกิจแบบ Second Strike หรือการตอบโต้นิวเคลียร์หลังถูกโจมตี เรือแบบนี้จึงถือเป็นหมากสำคัญในเกมการข่มขู่เชิงนิวเคลียร์ แนวคิดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง แม้ว่าประเทศแม่จะถูกทำลายแต่ศัตรูจะยังคงถูกตอบโต้ด้วยพลังทำลายล้างสูงจากใต้ทะเลลึก ทำให้ไม่มีใครกล้าเสี่ยงก่อสงครามก่อน ทุกวันนี้เรือดำน้ำประเภทนี้ยังคงทำภารกิจอย่างเงียบเชียบใต้มหาสมุทร เป็นดั่งเงามืดที่มองไม่เห็นแต่ทรงอิทธิพลต่อเสถียรภาพโลกอย่างเหลือเชื่อ แม้ในยุคที่โลกหันไปให้ความสนใจเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างโดรนหรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง เรือดำน้ำแบบ K แปดสิบสี่ ยังคงมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ระดับโลก มันคืออาวุธสงครามที่ป้องกันไม่ให้สงครามเกิดขึ้นตั้งแต่แรก แต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่ เรือเหล่านี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนในโลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว หากเกิดความผิดพลาดหรืออุบัติเหตุขึ้นอีกล่ะ โลกจะพร้อมรับมือหรือไม่ K แปดสิบสี่ Yekaterinburg จึงไม่ได้เป็นแค่เรือดำน้ำแต่มันคือเครื่องเตือนใจถึงพลังนิวเคลียร์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ทั้งในด้านของเทคโนโลยีและในด้านของความน่าสะพรึงกลัว ขอบคุณที่รับชม Auto Kingdom หากคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเครื่องจักรระดับตำนาน เทคโนโลยีสุดล้ำและเรื่องราวลับของโลกยุทโธปกรณ์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ